อยากสอบถามว่าไอเนี้ยตอนนี้เนี่ยราคาลูกป้อนเลิฟเบิร์ดเป็นไงบ้างพี่สองตัวนี้ขาถ่างนะ นี่แหละที่สองตัวนี้แหละที่ผมจะมาเอาวันนี้เนี่ยเฮ้ยหงส์หยกที่นี่อยุธยาร้อยแปดสิบบาทเองนะครับผมนี่ทั้งตัวผู้และตัวเมียนะ สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็อยู่ในช่องของ อาร์ สี่ Family นะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็เนื่องจากว่าพี่คนที่เขาขายนกอยู่ที่ตลาดแกรนด์นะเนาะเราก็เออค่อนข้างที่จะรู้จักกันดีแล้วนะครับผมเพราะว่าผมก็ไปถ่ายร้านพี่เขาก็หลายคลิปแล้วนะครับผมก็เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยอาสี่ก็ได้ไปเที่ยวที่ตลาดแกรนด์เนาะแล้วก็ไปเจอนกขาถ่างสองตัวเป็นนกเลิฟเบิร์ดสีขาวสองตัวนะครับผมอาสี่ก็ถามพี่เขาว่าพี่ครับนกขาถ่างเนี่ย พี่ขายไหมครับ ด้วยความที่แบบเราเห็นนกขาถ่างปุ๊บเนี่ยเราก็รู้ทันทีเลยว่าพี่เขาต้องแบบไม่ขายแน่นอนเพราะว่ามันใครเขาจะไปซื้อนกขาถ่างอะเนาะเออเราก็เลยเออใช้ความเป็นสนิทสนมกับพี่เขาเนาะเราก็เลยขอพี่เขาว่าพี่ครับนกขาถ่างสองตัวนี้เนี่ยอาซีขอเอามารักษาแล้วก็เอามาเลี้ยงได้ไหมโอ้โห โอเคพี่เขาก็เลยบอกว่าถ้าสิอยากได้เนี่ยเอาไปเลี้ยงเลยนะครับผมแล้วก็ไปรักษาด้วยนะครับผมเพราะว่านกขาถ่างสองตัวนี้เนี่ยยังไงมันก็ขายไม่ออกอยู่แล้วเนาะเป็นอยู่ที่ร้านก็ถ้าใครอยากได้ก็เอาไปเลยก็ก็กะว่าถ้ารักษาหายเนี่ยก็จะให้เอาไปแจกให้เพื่อนๆดูแลต่อเนาะเพราะว่าสีก็นกเต็มบ้านแล้วเนาะ โอเคก่อนจะไปเนี่ยเพื่อนๆเอื้อมมือไปกดปุ่ม subscribe แล้วก็ปุ่มกดไลค์ให้สีหน่อยนะโอเคเดี๋ยวเราไปรับนกกัน หน้าร้านพี่เขาก็จะเป็นแบบนี้นะประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนี่เลยนี่เลยหน้าร้านพี่เขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เข้าไปข้างในนะครับผมฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นกรงหนูแฮมสเตอร์นะขวามือเนี่ยวันนี้มีนกหงส์หยกด้วยเป็นไงโอ้โหวันนี้มีนกหงส์หยกด้วยเราดูหงส์หยกก่อนเลยนะพี่แฟรงค์หงส์หยกนี่ตัวเท่าไหร่ครับ ร้อยแปดสิบหรอโอ้โห นี่หงส์หยกที่นี่นะครับผมอยุธยาหงส์หยกอยุธยาทำไมมันมันถูกกว่าที่อื่นอ่ะ <laughs> หงส์หยกที่นี่อยุธยาร้อยแปดสิบบาทเองนะครับผมนี่ทั้งตัวผู้และตัวเมียนะนี่เลยก็เป็นหงส์หยกไทยนะครับผมเอก็อย่างที่เขาว่าเลยว่าที่นี่เนี่ยเป็นนกหงส์หยกไทยนะครับผมซึ่งสีของเขาเนี่ยก็เป็นสีธรรมดานะครับผมเป็นสีเขียวธรรมดาแล้วก็สีฟ้าธรรมดานะครับผมแล้วก็จะมีอ่าสีม่วงสีม่วงสีม่วงแล้วก็จะมีสีม่วงมาหน่อยนะ ร้อยแปดสิบเองหรอถือว่าราคาลดพอสมควรเลยนะครับผมใครอยากจะหานกมาเลี้ยงเนี่ยช่วงนี้เนี่ยก็ราคาก็ลดลงหน่อยแล้วนะครับผมราคาจับต้องได้นะ ร้อยแปดสิบเองหงส์หยกอ่ะอ่าเราดูหงส์หยกเสร็จแล้วนะครับผมก็กรงถัดมา กรงถัดมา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  ก็ช่วงนี้ก็มีจะมีแค่ช่วงนี้ก็จะมีแค่หงส์หยกนะครับผม เดี๋ยวขอดูหน่อยตัวละสองร้อยบา เอ้ยก็ต้องบอกก่อนว่าร้านฝั่งนี้กับร้านฝั่งนี้มันคนละร้านกันนะ เออ ฝั่งนี้ก็จะมีหงส์หยกสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าแล้วก็สีเขียวเป็นสีพื้นๆนะครับผมไม่ได้เป็นสีสูงอะไรนะตัวละสองร้อยบาทนะครับผมสองร้อยบาทโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาสำรวจราคานกลูกป้อนเลิฟเบิร์ดที่ตลาดกลางอยุธยานะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยราคาลูกป้อนเลิฟเบิร์ดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วนะครับผมก็อ่าเดี๋ยวเราดูตะกร้านี้ก่อนเลยเดี๋ยวเราดูตู้นี้ก่อนเลยพี่ก็อยากสอบถามว่าไอเนี้ยตอนนี้เนี่ยราคาลูกป้อนเลิฟเบิร์ดเป็นไงบ้างพี่
ตอนนี้ที่ร้านขายอยู่ก็เจ็ดร้อยทั้งขอบตาทั้งขอบตาทั้งไม่มีขอบตาเลย
เจ็ดร้อยหรอ
เจ็ดร้อยทั้งคู่เลย
อ๋อ ขอบตาก็เจ็ดร้อยไม่มีขอบก็เจ็ดร้อย
ใช่ครับ
แล้วอย่างลูกป้อนขอบตากับไม่ขอบนี่พันธุ์ไหนมันหายากกว่าพี่ช่วงเนี้ย
ถ้าจริงๆก็นกไม่ขอบตอนนี้จะค่อนข้างหายากกว่าที่ผมได้มาส่วนมากเป็นขอบตาซะเยอะครับ
หรอ อ๋อทั้งตู้นี้ก็เป็นนกไม่ขอบตาเอ้ยทั้งตู้นี้เป็นนกขอบตาหมดเลยเนาะ
ขอบตา ใช่แล้วเบิร์ดขอบตาทั้งหมดเลย
ตัวละเจ็ดร้อยเหรอครับพี่
ครับผม
เจ็ดร้อยเนาะอย่างถ้าผมถามสีพี่พอรู้ไหม
สีมันก็เนี่ยครับมันก็ตามนี้เลยมันก็เริ่มออกแล้วใช่ไหม
สี อ๋อสีนี้ก็จะเป็นสีเขียวเนาะเขียวธรรมดาเขียว normal
ใช่เขียวสีเหลือง
แล้วก็สีเหลือง
ใช่แล้วก็สีฟ้า สีมันออกแล้ว
<laughs> ว่ากันตามสีที่นกที่สีออกมานะ
ใช่
ก็สีฟ้าสีขาวสีเขียวสีเหลืองก็ประมาณนี้แหละตัวละเจ็ดร้อยนะครับผม
เรียบร้อย
กินเก่งครับ แหม
ขออาหารทุกตัว
ขอหานุตัวขนาดตัวนี้สองตัวนี้ขาถ่างเนาะใช่ไหมพี่
<laughs> ใช่
สองตัวนี้ขาถ่างนะ
ใช่
นี่แหละที่สองตัวนี้แหละที่ผมจะมาเอาวันนี้เนี่ยเฮ้ยสองตัวนี้ขาถ่างขนาดขาถ่างมันยังกินเก่งขนาดนี้เลยอ่ะเพื่อนๆรอดมาได้ไงครับเนี่ยขาถ่างเนี่ยโอ้โห อย่างขาถ่างสองตัวนี้นี่คือ พี่แฟรงค์คิดว่า มันจะหายไหมถ้าเอาไปเลี้ยงอ่ะ
อาจจะ ดีขึ้นได้ครับแต่แต่ถ้าให้ให้มันหายแบบขาดเลยผมว่าไม่น่าได้
อ๋อแบบคิดหนักคิดหนัก <laughs> คือถ้าไซส์นี้คือถ้าเราดัดตั้งแต่ที่มัน
<laughs> ถ้าดัดตั้งแต่เล็กๆอะเวลาโตมามันก็นี่ได้อยู่นะมันก็ช่วยหุบเข้าไปได้อยู่
อืม แต่ว่าไซส์นี้ก็เริ่มโตเนาะ
แต่จะให้มันเดินแบบว่าเหมือนว่าตัวปกติเงี้ยคง คงไม่ได้
อ๋อแต่ว่าไซส์นี้ก็ถ้าดัดออกมาได้ก็มันก็อาจจะ มันก็ถือว่าพอพอที่จะเดินได้แต่ว่า
ใช่ครับผมพอที่จะเดินได้แต่ว่าเวลามันเดินก็จะแบบต่ำๆหน่อย
อ๋อสองตัวนี้เลยที่วันนี้จะไป เอาไปนะ <laughs> เอาไปดัด ถ้าดัดได้แล้วถ้ามันหายดีอ่ะถ้าใครอยากได้ก็ทักมานะ <laughs> สองตัวนี้เลย
ตัวเนี้ยยังพอได้ว่าน่าจะได้อยู่แหละตัวนี้ยังเล็กอยู่
อืม
ตัวนี้เวลาโตมาขามันก็จะเริ่มแข็งขึ้นเรื่อย
อืมแล้วขอถามอย่างเลิฟเบิร์ดเนี่ยสามารถดูเพศได้เลยไหม
ๆจริงๆต้องประมาณสี่ถึงห้าเดือนนะถ้าเล็กๆเงี้ยไม่ได้เลย
อ๋อพี่แฟรงค์มีวิธีดูไงครับ
แล้วผมก็จับตะเกียบเอา
จับตะเกียบ
จับที่ก้นเอาอะมันมีตะเกียบมีชิดกับมีห่างถ้าชิดก็ตัวผู้ถ้าห่างก็ตัวเมีย
อ๋อ แบบ อ๋อ อ๋อแบบนี้ชัวร์ไหมพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ถ้าจะเอาชัวร์จริงก็ตรวจเลือดนะครับ
ตรวจเลือดดีกว่า
ชัวร์แน่อย่างนั้น
<laughs> เดี๋ยวเรามาดู ตู้ถัดมานะ ตู้ถัดมานี่ถือว่าเป็นเป็นไฮไลท์เลยว่างั้น <laughs> ตู้ถัดมานี่คืออะไรนะพี่ อ๋อ นี่คือ crimson เหรอ
ใช่
นกแก้ว crimson ลูกป้อนเนี่ยนะ อ๋อ เวลาโตก็จะเหมือนตัวข้างบนนะครับผม ตัวนี้ที่เขาเรียกว่า crimson นกแก้ว crimson conure เนาะพี่เนาะ แล้วอย่าง crimson ลูกป้อนเนี้ยตัวเท่าไหร่เนี่ย
สองพันห้า
สองพันห้า เนี่ยราคา green cheek นี่เลยพี่ สองพันห้านะครับ อืม โอ้โห แล้วมี cockatiel ด้วย cockatiel นี้ตัวเท่าไหร่พี่
เก้าร้อยครับ
cockatiel เก้าร้อยบาท
เก้าร้อยบาท
ผมว่าถูกนะ
ถูกมาก
<laughs> ผมว่าถูกนะ จตุจักรไม่ได้ไปนานละ ไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่นะ แต่ว่าตลาดกลางอยุธยาเนี่ยเก้าร้อยบาทนะครับผมก็ใครอยากซื้อถูกๆก็ มาซื้อที่การได้นะ แต่ถ้าใครอยู่กรุงเทพอยู่ปัตตานียะลานู่นก็อย่ามาเลยนะ มันไกล ราคาเดียวกันหมดเลยใช่ไหมพี่
ราคาเดียวกันเลย
ราคาเดียวกันหมดเลย เก้าร้อยบาท โอ้โห แล้วอย่างสองตัวนี้คืออะไรครับพี่
พายแอปเปิล
pineapple ราคาเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ ถ้าตัวใหญ่มาเนี่ยก็จะสองพันสองแต่ตัวเล็กก็สองพัน ทำไมถึงเพิ่มมาสองร้อยอ่ะพี่
ไซส์ครับไซส์มันต่างกันหน่อย
อ๋อมัน อ๋อไซส์มันใหญ่เนาะ บวกค่าอาหารเนี่ยนะ
ใช่
บวกค่าอาหารค่าแรงที่เราป้อนไป สองพันสอง เราไม่ได้จบแค่สองตู้นี้นะ โอ้ ตู้นี้นี่ sun conure นี่ อย่าง sun conure บ้านพี่ขายตัวเท่าไหร่อ่ะ
มีสองพันห้า
สองพันห้าตัวใหญ่สองสองพันห้าตัวเล็กสองพันสาม อ๋อ แล้ว blue เนี่ยครับ
สองพันสอง
สองพันสอง green cheek สี blue เนาะ blue normal blue normal สองพันสอง ราคาพอๆกันเลยนี่ อันนี้มันลูกป้อนอะไรครับ อ๋อ อาหารลูกป้อนเหรอ
โอ้โห ผลิตหรือยังไงไม่รู้ว่ามันหาซื้อยาก แบบนี้มาแชร์กัน กินได้เหมือนกันนะ
<laughs> ยี่ห้อนี้ก็แบบยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ถือว่าเขาทำมาให้ลูกป้อนกินมันก็ต้องกินได้อยู่แล้วนะ <laughs> ไม่มีเคที่เหรอพี่
ตอนนี้หมด
หมดเหรอ เคที่ขาดตลาดฝากถึงพี่อ้ำครับผมนำเข้าเยอะๆหน่อย
ตอนนี้ร้านนู้นก็หมด
อ๋อร้าน
ร้านใหญ่ก็หมด
ร้านนี้ก็หมดเหรอ
ร้านผมก็หมด
โอ้โห เคที่มันขายดีขนาดนี้เหรอครับขาดแต่โซนนกก็เดี๋ยวเรามาถามลองถามราคาตลาด sugar นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยราคา sugar เนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนาะเมื่อก่อนผมซื้อก็ตัวผู้ก็ประมาณพันหนึ่งตัวเมียก็ตัวเมียก็พันสองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรามาดูราคาตอนนี้ว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ผมนี่ sugar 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 อ่า sugar ตัวผู้ normal ก็อยู่ที่พันหนึ่งเนาะ
ครับ
ส่วนตัวเมียก็อยู่ที่พันสอง
ใช่
นี่คือสี normal เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห ตอนนี้มีกี่ตัวครับเนี่ยสามตัว
ตอนนี้สาม
สามตัวเนาะ โอ้โห
แล้วก็มี white face ก็มีตัวผู้ตัวผู้พันสามตัวเมียพันห้าตัวเมียพันห้า
ตัวผู้พันสามตัวเมีย
พันห้า
พันห้า
ใช่
ฮะ เมื่อก่อนผมซื้อพันแปดนี่ ราคามันลดอะ <laughs> อ๋อ
ใช่มันมีขึ้นมีลงครับพวกนี้ราคา
จะหายไหมเนี่ย น่าจะหายแหละ หายอยู่แล้ว นี่สองตัวนี้นะ เป็นพี่น้องกันใช่ไหมครับ
ครับผมคอกเดียวกัน
คอกคอกเดียวกันเนาะ
ใช่ครับ
ใส่กล่องเลยก็ได้พี่
ได้ครับ
ครับ
ได้
โอ้ขาถ่างสองตัว โอเค
ต้องลองต้องลอง
อันนี้คือคอกมาใหม่เนาะพี่เนาะ
ใช่
บ้านพี่เลี้ยงกี่ตัวเนี่ยเลิฟเบิร์ดอะ
บอกไม่ถูกเลย
เยอะ เราได้ละสองตัว โอเค ขอบคุณพี่แฟรงค์มากนะครับ <laughs> กลับบ้านแล้ว โอเค ในนี้ก็จะเป็นนกแก้วขาถ่างสองตัวนะเพื่อนๆ โอ้โห ก็ได้ไปอยู่บ้านอาสี่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปรักษาแล้วก็เอาไปดูแล เอาไป take care นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามไอ้เจ้าสองตัวนี้ด้วยนะครับผมว่าเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเนี่ยจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าเจ้าสองตัวนี้เนี่ยมันจะหายขาดไหม แล้วก็มันจะหายเป็นปกติหรือเปล่านะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ คลิปหน้าจะได้มาอัปเดตให้ดูนะว่าเออเจ้าสองตัวนี้เป็นปกติหรือเปล่านะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย